จะตัด
Happy birthday to you.
ว้า
เอามานี่
Happy birthday to you.
<laughs>
Happy birthday Happy birthday
สบายอีกแล้วอ่ะ
Happy birthday to you.
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอให้มาดามมีแต่ความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
แล้วก็เฮงเฮงส่งหวังทุกประการเลยนะครับ
สาธุค่ะขอรับของขวัญกันนะ
<laughs> บดอก
<laughs> ของขวัญเป็นโบตอกนะขอบคุณค่ะพี่หมอ โอ้ยดูสิถั่วตัดเต็มเลยเพราะอะไรกระเทย
อัลมอนด์ครับอัลมอนด์
อ๋ออัลมอนด์กระเทยชอบเรียกเราว่าถั่วตัดนะคะงั้นขออนุญาตนะคะเป่าเค้กนะคะ
อ่า
หนึ่งสองสาม
โอ้เค้กนี่กลิ่นแปลกๆ
ฟันกูเลยเป็นอย่างนี้ <laughs> ว่ากินอะไรคะกินเค้กอัลมอนด์อันน่ากินจังเลยพี่หมองั้นหนูไม่
อร่อยมากครับเจ้านี้ใช่
เหรอคะ เจ้านี้อร่อยมากนะคะซึ่งพี่หมอบอกว่าเคยกินแล้วยังไม่เคยกินเหมือนหนูรักบอกเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะพี่หมอแล้วก็ทีมงานด้วยค่ะ
ดัดให้กินเลย
ขอบคุณค่ะ คุณเวท
อะไร
ฉันปรึกษาหมอแล้วนะ
ทำไม
ฉันเจ็บตัวแล้วฉันสวยแล้ว
อ่า
คุณค่าที่ดิฉันคู่ควรก็มีแล้ว
อ่า
ดังนั้นคุณเป็นผัว MadamPam คุณต้องรอไปฉีดหน้ากับกูเลยค่ะ
ได้ใช้ไบก้อนหรือว่าอัศวินจ๊ะ
ไม่เอาสิฉีดฟิลเลอร์จมูกจะได้แบบว่าโด่งๆแบบดาราไง
นี่ยังไม่โด่งอีกเหรอ
อ่าอันข้างล่างอ่ะโด่งกว่า เออเนี่ยตีนกาเยอะชิบหายเลยเดี๋ยวให้หมอฉีดให้
ตีนกาแค่นี้เองตีนเมียใหญ่กว่าเยอะ
เอออยากลองสักตีนไหมคะ
ไม่เอา
ผัวก็ต้องหล่อคุณค่าที่คุณคู่ควรดูหน้าหมอหล่อขนาดนี้แล้วผัวหนูจะหล่อขนาดไหน
ถ้าชมหมอขนาดนี้ไม่เอาหมอทำผัวเลยล่ะ
ถ้าเขาเอากูกูก็เอาเขาแล้วแหละมึงไม่น่าอยู่ในสายตากูหรอกอีคุณวิทย์พอใจแล้วยัง
เออ เออ พอใจจ้า
คุณหมอบอกขมับตอบค่ะ
ครับนั่นไง
ชาหรือยังคะ
หมอครับรับฉีดกีแตกลายไหมครับ
โอ้ยชาหรือยังคะ
ชาแล้ว
ก็จะมีฉีดนะครับฟิลเลอร์บริเวณขมับนะครับขมับตอบเนี่ยจะดูมีอายุคุณวิทย์เนี่ยเป็นคนมี hump hump นะครับตรง
มีหำค่ะ
มีกระดูก hump ตรงนี้สูงนิดนึงมันลาดลงไปนะครับ
ครับครับ
อ่ามันลาดลงไปค่ะนั่นก็คือเล็กนั่นเอง
อ๋อหมอ หมอจะบอกว่าผมห้ำเล็กเหรอครับ
ไม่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 ตำนานเอียงซ้ายข่าวออกมาเจ๊กะลีนเขาบอกว่าเอียงซ้ายของคุณวิทย์ก็เอียงซ้าย
ครับ
ก็อีกหลอดหนึ่งเป็นจุยเดอโมลั
กูบอกให้พูดดังๆค่ะ
โทลัส
ฮะ
จูวีเดิร์มโบลักค่ะ
จูวีเดิมโบลัก
ฉีดจมูกครับจมูก
ใช้สำหรับฉีดจมูกนะคะพี่หมอคะแล้วถ้าฉีดหำนี่ใช้อะไรคะ
ยังไม่เคยฉีดครับเคยฉีดแต่ของผู้หญิงครับ
อ๋อพี่หมอขาแล้วถ้าเขาฉีดหำกันเนี่ยเขาจะต้องฉีดตอนที่แข็งแล้วหรือตอนยังไม่แข็งคะไม่ให้เป็นขนมปังไส้กรอกพาคินนะคะ
ตอนตอนอ่อนสิครับ
อ๋อต้องฉีดตอนอ่อนๆใช่ไหมคะห้ามฉีดตอนแข็ง คุณวิทย์คะพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ฉีดหำมาค่ะ
อ๋อได้ครับแล้วจะทำยังไงให้มันอ่อนล่ะครับมันควบคุมได้ที่ไหนมันไม่ใช่เหมือนก๊อกน้ำนะครับที่แบบจะเปิดจะปิดก็ได้
ฮะ ให้กูล้างหน้าก็หายแข็งแล้วค่ะ
อ่า <laughs> ไม่กลัวเข็มหรอกจ้ะไม่กลัวเจ็บด้วยจ้ะ
ฮะ
เดี๋ยวทำหน้าสบายๆเลยนะครับ
กลัวอะไร
ได้ครับพี่หมอ
ทำหน้าแบบฉีดมาเลย
ได้เลยครับ
เออเอาเลย
นิดนึงนะครับ
ไม่กลัวหรอก
เอาเลยค่ะ
เอา
<laughs> ไม่กลัว
อ่า
เสร็จแล้วหนึ่งข้างครับ
โอ
เออเนี่ยเห็นป้าบอกแล้วไม่เจ็บคนที่เจ็บคือมึงค่ะไม่ใช่กู
้
พระเอกเกาหลีเขาก็ทำได้คุณวิทย์ก็ต้องทำได้ดีค่ะ
เสร็จแล้วครับ
โอ้
เออ
easy
ง่ายมากเพราะอะไรหมอขี้เหนียวฉีดให้นิดเดียว
ฉีดหมดหลอดเลยครับ
<laughs> ฉีดหลอดนะคะ
โอ้โหเดี๋ยวนะมันใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกแล้วพี่หมอ
เท่าเดิม
อ๋อเหรอ
เท่าเดิมอ่าจุยเดิมใช่ไหมคะพี่หมอขา
จูเดิมโวลักซ์ครับ
ล่าสุดเนี่ยเพื่อนกระเทยแพมเนี่ยไปฉีดหน้าผากแต่เขาใช้ฟิลเลอร์ที่ว่าฉีดสะโพกมาฉีดหน้าผากหน้าผากนิ่มเลยค่ะเป็นหัววุ้นเลยค่ะอีปลาทอง <laughs> จะกลัวอะไรตอนแทงกูกูบอกเจ็บนิดเดียวนะนิดเดียวนะเดี๋ยวจะเข้าแล้วนะเดี๋ยวจะเข้าแล้วคุณวิทย์บอกอย่าง
นิดนึงนะครับ นิดนึงนะครับ
ไม่เคยพูดอย่างนั้นเลยมีแต่บอกเดี๋ยวจะออกไงเดี๋ยวจะออกไง
นี้ <laughs> โอ่งมังกร MadamPam
โอ้โหหล่อเลยตาจะรู้สึกนิดนึงนะครับ
เอาอีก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  ดูนะคะบอกว่าไม่เจ็บนะคะเราดูที่มือคุณวิทย์ค่ะ อุยตายแล้วจมูกสวยหล่อมาก คุณวิทย์พระเอกเกาหลีอ่ะ
หายงุ้มเลยเหรอ
ใช
เออ
พี่ห่มอครับมันมีอวัยวะหนึ่งของผมมันงุ้มไปทางซ้ายพี่หมอทำให้มันหายงุ้มได้ไหมครับ
เอียงซ้าย
คนคนที่เป็นข่าวนั่นแหละครับคือผมเอง
นะคะบ้านเล็กนะคะเพราะอะไรคะอยู่ที่ศาลพระภูมิค่ะ
ครับ
<laughs> ปิดไฟนะคะเพื่อส่องไม่ให้โดนเส้นเลือดค่ะเพราะคุณวิทย์เนี่ยตาเหี่ยวหมดแล้วแต่รวยคุยยังแข็งนะคะอีกลุ่มจ๊อกจ๊อกกระเทยจ๊อกจ๊อกเนี่ยเตรียมบูลลี่กูสุดแล้วเพราะว่าตอนนี้ผัวหน้าเด็กกว่า MadamPam แล้วค่ะ จบข่าวค่ะรายงานสดจากดรโทนี่เบคดิคอลเซ็นเตอร์ค่ะ หน้าใสๆแต่ไข่ยังดำเหมือนเดิมนะคะอ่ะ
<laughs> มันไม่ค่อยโดนแดดแต่ทำไมมันดำก็ไม่รู้
ไม่ค่ะมันผ่านการเสียดสีมาหนักหนาอย่างสาหัสค่ะ
เออเนี่ยผิวก็ขาวทำไมดำใช่ไหมครับ
พี่หมอ
เป็นตากล้องยังไง
พี่หมอก็อมชมพู
ตอนนี้ต้องพยายามทำตัวให้ดูดีเพราะเป็นผัว MadamPam ครับ
อ่าอะไรเจ็บอะไรปวดก็ทนนะคะ
ครับ
จนกว่าดิฉันจะร้องขอชีวิตดังนั้นคุณอย่าหยุดค่ะ
ขอบพระคุณคุณหมอโทนี่มากๆเลยครับ
อ่าแล้วใครนะคะขอบคุณพี่หมอมากๆนะคะที่ซอยประดิษฐ์มนูญธรรมสิบห้าค่ะใกล้เซ็นทรัลอีสต์วิวนะคะพาลูกพาหลานมาเดินเล่นแม่ก็แวะฉีดหน้าให้สวยสาวใสนะคะที่ด็อกเตอร์โทนี่ค่ะส่วนคลินิกข้างๆน่ะอย่าไปยุ่งกับมันนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ดีใจครับจมูกสวยมาก
ดีครับ
<laughs> ต่อไปก็ถึงคิวกูแล้วล่ะค่ะ <laughs>